สวัสดีครับ วันนี้มี Powerbank มาแนะนำนะครับ เป็น Powerbank ของ Vapcell นะครับ ก็คือเป็น Vapcell P2 นะครับ Powerbank ตัวนี้จะใช้ถ่านนะครับ ใช้ถ่าน 18650 ครับ ก็คือมันจะ เป็นทั้ง Powerbank แล้วก็ที่ชาร์จถ่านไปในตัวเลยนะครับ แต่ว่า ตัวนี้นะครับมันจะมีแค่ตัวกล่องมานะครับ มันไม่ได้แถมถ่านมานะครับ ตัวกล่องแล้วก็สายชาร์จนะครับ หัวอะแดปเตอร์ก็ไม่มีนะครับ ใช้ของโทรศัพท์ทั่วไปนะครับ ส่วนตัวงานก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับ เบานะครับ ถ้าใส่ถ่านไปแล้วก็จะน้ำหนักพอดีนะครับ ลักษณะก็จะเป็นสีดำแบบนี้นะครับ ก็รุ่นก็เป็น P2 ครับ จะมีตัวบอก แบตนะครับว่าเหลือเท่าไหร่นะครับ ส่วนหัวก็จะมี output กับ input นะครับ นี่นะครับ อันนี้ไว้ชาร์จเข้านะครับ อันนี้ก็เอาไว้ ออกเป็น power bank นะครับ ส่วนข้างในก็จะเป็น แบบนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นแม่เหล็กนะครับ ฝามันจะเป็นแม่เหล็ก แม่เหล็กครับ เหนียวนะครับ เวลาใส่ก็ประมาณนี้เลยครับ แกะก็งัดออก ข้างในก็จะเป็นรางถ่านแบบนี้นะครับ จะมีบวกขั้วบวกขั้วลบนะครับ ใช้ถ่าน2ก้อนนะครับ Powerbank ตัวนี้น่าจะอยู่ที่ราคา 300 บาทนะครับ เดี๋ยวผมจะลองให้ดูแล้วกันนะครับ ว่ามันจะใช้งานยังไงนะครับ นี่นะครับ บวกลบ อันนี้บวกนะครับ อันนี้ลบนะครับ เวลาใส่ก็ใส่ไปเลยนะครับ ใช้ถ่าน2ก้อนนะครับ ครับ ใส่ปุ๊บแล้วกดตรงนี้นะครับ มันจะบอกสถานะนะครับ นี่ครับ กดปุ่มมันจะไฟ ถ้าไม่ใช้ไฟก็จะดับเองนะครับ นี่นะครับ ก็ปิดฝา ถ้าปิดฝาก็จะ ประมาณนี้ครับ นี่นะครับ หนักพอดีครับ ไม่หนักมาก ขนาดก็พอดีครับสำหรับถ่าน2ก้อน ความจุถ่านแต่ละก้อนก็ให้เลือกเอาเยอะๆนะครับ จะได้ชาร์จได้หลายๆครั้ง อันนี้ถ่านผมก็ 3,400 มิลลิแอมป์นะครับ 2ก้อน โทรศัพท์ทั่วไปก็จะมีความจุที่ โทรศัพท์ทั่วไปแบตก็จะเป็น 3,500 นะครับ มิลลิแอมป์ถ้าจำไม่ผิดนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นโทรศัพท์รุ่นใหม่ๆ มันก็จะทำแบตมาเยอะๆเพื่อรองรับ เล่นเกมนะครับ แต่ถ้าทั่วไปแล้วก็จะประมาณ 3,400 3,500 เท่ากับถ่านนี่แหละครับ ก็ถ้าทั่วไปก็จะชาร์จได้ประมาณ2ครั้งนะครับ ถ้าแบตโทรศัพท์หมดเลยนะครับ ไฟก็จะดับเองนะครับ นี่ครับ ถ้าจะกดดูก็กดตรงนี้ครับ มีปุ่มนะครับ ก็จะบอกสถานะนะครับ ถ้าใครสนใจก็ทักมาได้นะครับ ตอนนี้ผมเหลือตัวหนึ่งตัวเดียวตัวนี้ อีกตัวหนึ่งขายให้พี่ที่ทำงานไปแล้วนะครับ เพราะว่าผมสั่งมาที่แรกจะเอามาใช้เองนะครับ พอมาดูแล้วมันก็สวยดีครับ ถ้าสนใจก็สั่งผมได้นะครับ เดี๋ยวผมจะสั่งกับเพื่อนให้อีกทีหนึ่ง เพราะว่าตัวนี้ผมยังไม่ได้เอามาลงนะครับ เหลือแค่ตัวนี้ตัวเดียวครับ สนใจก็เข้ามาดูที่เพจไฟฉายนวนครได้นะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายรูปลงไว้แล้วก็ใส่ราคา ค่าส่งไว้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ กดติดตามด้วยนะครับ อย่าลืมเข้าไปดูเพจ ไฟฉายนวนครนะครับ สวัสดีครับ